960
แม่น
คันไล่กันกับ 069 ครับผม
09 06
ปาโถ
เอาบาดนี้แหละที่
แล้วก็บ่ได้คิดหยังเด้ ฝัน บ่ได้ไปขอ บ่ได้ไปขอไปบนบ้านซะเลยเด้
โอ้ ครับผม
ค่ำมาก็ถึงเวลานอนก็ ตอนที่นอนก็เล่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปล่ะ
ครับผม
ครับ
เบิ่งสาระหลายๆ อย่างแล้วก็ปิด 2 ทุ่มกว่าก็ปิดโทรศัพท์ พักผ่อน
ครับผม
ครับ
สิบ่แบบว่า โอ้ ขอให้ฝันเห็นนั่นเห็นนี่เนี่ย บ่ว่าจักเทื่อเด้อยู่นี่ ฝันก็แล้วแต่ บ่ฝันก็แล้วแต่หั่นนะ
แล้วแต่สิมา
แล้วแต่สิมาฝัน แล้วแต่สิได้
ครับ
มื้อฝัน เขาว่าขอ เคยขอแล้ว ขอคักปานใดก็ขอแล้ว บ่เข้า
คันสิบ่ได้ก็บ่ได้คือเก่าเนาะ
คันสิบ่ฝันคือ
แฮงขอแฮงบ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย ไปขอดูแล้วบ่ฝัน ก็เลยว่า เอ้า
ก็เลยปล่อยไปทาง
คันสิเมตตาก็ให้มาพิจารณา มาเข้าฝันเอาโลดซั่นเนาะ
ครับ
ไปบอก
เอา คือว่าปู่สิเฮ็ดอีหยังก่อนครับ
บวงสรวงปู่พญานาคนี่เด้นะ องค์นั่นล่ะ
โอ้
วันที่ 11
วันที่ 11
9 โมงเช้า
ดีบ่
ฮะ
มันเพิ่นมาให้ดีบ่ให้
คาดว่า เพราะว่าทีมงานนั่น ทีมงานที่ปู่ว่าเขียนเลขให้นี่ มันเป็นคนบ้านลุงคำ หม่องที่ปู่ได้ 78 มา
โอ้
ปู่คิดว่าที่แรกปู่ว่าน่ะ เออ บ่เป็นหยังดอก เขาบ่ได้งวดนี้ เดี๋ยวปู่สิไปใหม่
นะ
ปู่น่ะตั้งใจสิไปขอใหม่
หม่องหั้นเด้
ขอหม่องหั้น
หม่องได้ 78 มา
แม่น
87 มา
แลงมาเลยมาฝัน
โอ้
โอ้ บ่ต้อง
แสดงว่า
กลางเว็นนี่เว้ากับโยมเพิ่นมาเฮ็ดกุฏิให้เนาะ
ครับผม
ก็เลยว่าเดี๋ยวว่าปู่น่ะสิไปใหม่ สิไปขอภูมิเพิ่นใหม่
ครับ
บางหั้นเพิ่นให้มาแล้วถึกแล้ว เฮาบ่เอาเอง แล้วปู่ไปใหม่ซั่น ค่ำมากลางคืนมาแล้วปู่ได้ฝันเลย ฝันเห็นตัวนี้เลย
ครับ
ก็เลยว่า ห้วย คันบ่อยู่ บ่แม่นภูมิอยู่นี่ให้ แม่นภูมิอยู่พุ้นมา เพราะว่าปู่ไปกับคนบ้านดงคำเด้
ครับผม
คนบ้านดงคำนี่เป็นหลักๆ นะ ที่ในฝันว่าไปปลูกต้นไม้ปลูกหยัง
ครับผม
แล้วก็ไปนั่งอยู่ฮ่มไม้ ฮ่มไม้ ฮ่มไม้ใหญ่เด้
เออ ฮ่มไม้บอกก็แก้ห้องหั่น
อาจจะ เพราะว่ามันเป็นฮ่มไม้ใหญ่ไปบังฮ่มไปเซาฮ่ม
ครับ
แต่อันเห็นอยู่ต้นกล้วย
โอ้
ต้นกล้วยปลูกใหม่
ครับผม
พอเราถอดฮอดยอด
โอ้ ภูมิอยู่หั่นแล้วให้
คิดว่าภูมินั้นเพิ่นได้ยิน
ครับ เพิ่นได้ยินคำอธิษฐาน
เพราะว่าเพิ่นเป็นพญานาค
ครับผม
เป็นมีพระนัก
ครับ
ห้าเศียร
โอ้ ครับผม ว่าภูมิอยู่หั่นละให้มาเพิ่นว่า
คิดว่า
เอ้า
มีแต่คนดงคำแหมมาน่ะ
เออ
ไปกับคนบ้านดงคำบ้านนั้นเลย บ้านที่ได้มา ได้ 78 มา
เออ
ได้กับขี้ห้อง
แสดงว่าถืกภูมิ ถืกกันเนาะ ปู่เนาะ
คิดว่า ปู่ก็เลยว่า ว่าสิไปบัดนี้โยมมันถามว่าปู่สิไปอีกบ่บ่ไปหรอกเพราะว่าฝันแล้ว
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้ว
เพิ่นมาให้แล้วมาบอกแล้ว
คิดว่าเพิ่นมาให้แล้วเพราะว่าเขาเว้าถึงเพิ่น
ครับ
อืม
บัดนี้เขามาฝันพอดีเนี่ยเว้ากับโยมนะ
ครับผม
ก็เลยว่าเบิ่งวันนี้ก่อนถ้ามันแม่นตัวนี้แม่นเพิ่นแท้
อืม
แล้วเขาจังค่อยไป
คำเพิ่นบ่มาค่อยไปทีหลัง
แม่นคือเขาจะเฝ้าไปโป่งเด้เขาบ่ได้บาได้บ่นเด้
ครับผม
เขาก็ไปขออีก
ครับขอไปเรื่อย
ไปขอไป
อืม
ๆโอ้
ไปขอให้เพิ่นบ่เข้าฝันกะตอนนั้นกะสิจุดธูปเบิ่งสินะ
ครับผม
ที่แรกตั้งใจว่าจะไปจุดธูป
อืม
นะว่าจะไปประมาณวันที่ 15
ครับ
อืม
ก็เลยฝันก่อน
เออ
ครับผม
ผู้ว่าแล้วธุระนี่เลขออก16 17
ครับ
16ครับ
16
มีงานบวงสรวงปู่พญานาควันที่ 11
ปู่พญานาค
วันที่11ครับ
ครับผม
อืม
มื้อนั้นก็สิขอน้ำเพิ่นอีกอยู่
อืม
แล้ววันนี้ตัวใดเขาพันละเขาก็ต้องรอเบิ่งว่า
ครับผม
มันสิคือกันบ่
ครับผม
เจ้าคนมาเอาแนวทางให้ FC อีก
ครับ
ครับผม
ครับคนฟันธงให้ตัว
ถ้าเพิ่นฟันธงให้ตัวใดตัวหนึ่งถ้ามันคือกัน
ครับผม
ถ้ามันคือกันเขาก็บอกไปแยกแยะเอา
อืมครับผม
เพราะว่าที่ให้ออกจากปากเลยบ่ให้เขียนจุดธูป
ครับ
โอ้
ให้เพิ่นบอกจากปากบอกให้เพิ่นบอกหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อแปลให้
อืม
แปลให้ทำเพิ่นฟัง
ครับ
ทำเพิ่นก็จะบอกเขา
ครับผม
นั่นแหละวันที่9 โมงเช้าแล้วได้ก็สิประมาณ 11 โมงพุ่นละ
ครับผม
เพราะว่าทั้งที่บวงสรวงแล้วก็ลำถวาย
ครับผม
เด็กน้อยนางลำมาถลำถวาย
ครับเอามือนั้นพ่อกันนะครับวันที่ 11
อ่า
เป็นพิธีบวงสรวงเจอกันที่
ปู่ห้วยจาง
ห้วยจางครับพี่ครับผมวัดปู่ห้วยจางนะครับเนาะ
ผู้อยากมาร่วมผู้ใกล้ๆก็มา
อ่า
มาร่วมมาสมมาเอาบุญน้ำกัน
เป็นพิธีที่ใหญ่อยู่นะปู่เนาะ
ก็คำว่าใครว่าน้อยน่ะบ่น้อยดอก
อืม
สิบ่ใหญ่อีหลี
ครับผม
ประมาณปานกลางๆนี่ล่ะ
ครับผมเป็นพิธีที่พอสมควร
พอสมควร
ครับ
เอาอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องเนาะอย่าลืมอย่าพลาด
อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงาม
แล้วเรื่องมันก็งาม
ได้ยินแล้วฟ้าวเด้อพี่น้องเด้ออย่าปล่อยให้ลอยนวลอย่าปล่อยให้หาลำบาก
จักหน่อยมากพอดี
อ่า
ว่าโอ้ยซื้อบ่ได้บ่แม่นเด้
อ่า
บอกแต่ตองวดกว่านี้เนาะลอตเตอรี่
หยิบไปเลยลอตเตอรี่ล่ะ
ลอตเตอรี่ก็เพิ่งออกมาเด้
960 690
ครับ
อืม
ได้ตัวไหนก็เอา
เนี่ยตัวนี้เขาไหนนี่
ได้960ก็เอาได้
เออ
906ก็เอา
969
ครับผม
เห็นว่าสามตัวนี้
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้หมดครับพี่ที่ผมครับ
ครับผม
ชมตัวเลขครับพี่ครับปันนี้
อย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องอย่าพลาดด้วยครับผมเนาะ
ขออนุญาตจะเข้าเด้อครับเรื่องงงๆงักๆเก็บหน่อย
อืม
เขามาแล้วเนี่ยเหี่ยวนางย่างทีละครับ
เออ อ่า
เหี่ยวนี่ธรรมดา
เหี่ยวธรรมดา
ว่าจะลืมไหล ขี้หลงขี้ลืม
เพิ่นว่าจังซั่นตัว บัวแต่ลืมหมดแล้ว เกือบเขียนพลาดแต่แล้ว ก็เกือบเขียน 609 แต่ละเมื่อกี้นี่ คือพ่อก็เลยมาเอาเก้าใส่ข้างหน้า
ร่ำรวย ร่ำรวย สุขมัน
แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟซีครับผม ตัวแดงจึ่งขึ่ง
แดงอีหลี
960 เขียนเรียงลงมาคล้ายๆเลขธูปครับ เอฟซีผม แต่ว่า 1415 เพิ่นบอก 14 ก่อนนะ แต่ว่าพอเองจะไปเขียน 15 ก่อนนั่นเอง เลย 14 เอาไว้ข้างหลัง ที่จริงก็ 1415 เอ้า ตัวใดก็ได้เนาะครับเนาะ เอฟซีครับผม เพิ่นขึ้นลงให้แล้วเรียบร้อยครับ เพิ่นว่าจะซื้อเขา 13 หั่นนะว่าซั่น ซื้อบ่ซื้อ 14 กับ 15 นี่นะเพิ่นว่า เป็นล่างแล้วเนาะครับ สองตัวนี้
ครับผม คิดว่าเนาะ สำหรับทางปู่ห้วยจางครับผม
เพราะว่าเห็นเพิ่นให้เห็นทั้งสามแล้ว เมื่อให้เห็นแล้วให้เขียนข้างๆกันไว้สองตัว สองหาง
แต่ว่าเลข 960 นี่ ค่อยจางออกจางออก
ค่อยเมื่อค่อยละลายออก
เออ คือเอาน้ำไปสาดนี่บ่
แม่น คือถืกน้ำ เอา ค่อยเอาน้ำไปหดน้อยๆน่ะ จางลายลายออกแล้วก็ เดี๋ยวตะคราบแดง
โอ้
แต่อัน 1415 มันเหลืออยู่ จนนอนหูเมือ
โอ้ ครับ
เออ เดี๋ยวนอนหูเมือ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม เพราะว่างวดที่แล้วก็จังๆเลยกับแก่ห้องบอก ฝันได้ 964 ก็เกือบถืกแต้มหนึ่งแหละครับ ผิดแต้มเดียวเนาะ ตัดสองตัวให้ก็มี 64 69 โอ้ 64 69 แล้วก็อีหยังอีกอะ 94 นำ ไปออก 63 จนได้ครับ
36
เออ 36 จนได้ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับ เอฟซีครับผม ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่เลยครับเด้อ บ่แม่นหยังในคันซื้อ 06 มันต้องมี 09 อยู่แล้ว
เนาะ
ซ้ำตัวเดียว ก็แม่น
ซ้ำตัวเดียวกันเนาะ
เออ มันหนีกันบ่ได้อยู่แล้ว
ปาบ่ได้ตัวใดตัวหนึ่ง
ครับผม
มันปาบ่ได้
มาจังสี่แฮงบ่ได้แปลยาก
อ้าว ครับผมเนาะ เฮงๆ ปังๆ